สำหรับแฟนๆที่ติดตามความเคลื่อนไหวของเกมรักทรยศ ละครที่สร้างจากต้นฉบับประเทศอังกฤษ Doctor Foster และเกาหลีนำไปรีเมคจนโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะนำเสนอภาพบรรยากาศการ fitting รวมทั้งเปิดเผยนักแสดงเพิ่มเติม นอกจากนักแสดงนำแอนทองประสม อนันดา และแพทริเซีย ไปขยี้กันค่ะ
อันนี้คู่รักหวานแหววในสายตาคนอื่น
ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นเหรอ
กลัวกลัว
ดูเขาดูเขาสงบมากเลยนะ
กลัวแหมนี่นี่คือ acting พี่
อ๋อเหรอ
กลัวกลัวพี่แอน
อะไรอ่ะแอนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่ก็ก็อ่ะเขาพูดตรงๆก็
อืม
ก็มีความเป็นไอดอลผมนิดนึง
พอถ่ายลงถ่ายรูปก็ค่อยๆหาอะไรเงี้ย พอเห็นอนันดามาเห็นครอบครัวตัวเองก็อ้าวเราก็เริ่มจะสร้างโลกของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยากอะบทยากมากเลย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะจะต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
อืม มันแบบ ก็ต้องยอมรับว่ามัน challenge มาก
รับบทเป็นเคสค่ะ ก็จะเป็นลูกคุณหนู แล้วก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กัน ก็จะไปพัวพันทำให้ความสัมพันธ์ของพระนางของเรานี่แหละค่ะมีปัญหากันค่ะ หนักหน่วงมากค่ะ แต่จริงๆแล้วหนูว่าบทเคสเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ เพราะว่าจริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แค่มีความรักอะแล้วก็ อาจจะผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย
เป็นดรโรสค่ะ ก็จะเป็นคนสนิททั้งพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านค่ะ ของพระเอกนางเอกค่ะ <laughs> เป็นเพื่อนบ้านค่ะชื่ออันนาค่ะเราเป็นสามีภรรยากันค่ะ
ชื่อชัดครับ ก็จะเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกตั้งแต่เด็กๆละ แต่ก็ แอบ หลงรัก นางเอกอยู่ ในเวลาเดียวกัน
รับบทเป็นเอ่อตุลครับตุลเป็นนักแสดงครับเหมือนกับมีแผลทางใจก็เลยหลบไปพักที่ภูเก็ตก็เลยเจอกับพี่แอนหรือว่าหมอเจนอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเนี้ยครับมันเป็นหนึ่งในรีเมคที่เข้ากับบริบทความเป็นไทยมากที่สุด แล้วมันมีความเชื่อมโยงกับสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะคนคนน่าจะ relate ได้ไม่ยาก
เกมรักทรยศตอนนี้เปิดกล้องถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะคะ และเห็นบรรยากาศการ fitting และนักแสดงแล้วต้องบอกว่า ฟาด ฟาด ฟาดค่ะ